สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียาม เย็นวันนี้นะครับ วันนี้อยู่กับ สีดอทองหล่อนะครับ วันนี้มาดูว่า สีดอทองหล่อ เขาเป็นอะไรนะครับ ตาเขาเป็นยังไง
ขูดยากกัน
<coughs> ฮะ
ขายเร็วเดี๋ยวไปท่านไปขูดยา
แม่นบ่วันนี้เขาจะ เอา
เดี๋ยวก่อน ตอนก่อน
นี่ไทยโฮเลยเนาะ นี่ผู้ใหญ่ร้านนะครับ นี่นะครับ เขาจะขูดหอย นะครับ เขาขูด
ลงเรียกมนต์คาถา
เขาเรียกอะไรนะครับ
เอาใส่คาถาน้ำ
เรียก
ลาเป่า
ทาเป่า มาดูนะครับ นี่ เขาขูดทำไม ยังไงนะครับ อันนี้ขูดไว้ทำไมครับ
ขูดเป่าตาช้าง
เป่าตาช้าง
เป่าตาช้างมันหาย ตาเจ้าตามองไม่เห็น
อ๋อ ตาที่
ตา
เป็น ตาฟาง
ตาฟาง
ตาที่ว่าขึ้นขาวๆที่ว่า
ที่แมงมันเยี่ยวใส่
อ๋อ
แมงมันเยี่ยวใส่มันขึ้นขาว ใช้กระทะวิชาโบราณเป่า
อ๋ออันนี้ก็ของสูตรโบราณเลยนะครับ
สูตรของโบราณเลย
อันนี้คือเป็นเปลือกหอยอะไรครับ
เปลือกหอยอะไรหอยทะเล
หอยยัง
หอยทะเลหอยน้ำจืดเราเนี่ยแหละ
หอยน้ำจืดเราหอยเขาเอิ้นหอยกาบ
หอยกาบหอยกาบ
เปลือกหอยกาบ หรือเปลือกหอยอะไรก็ได้นะแม่นบ่หอยแครงก็ได้แม่นบ่
หอยแครงมันขูดไม่ได้
อ๋อหอยแครงขุด
มันเล็กมันเล็กเกินไป
อ๋ออันนี้ต้องเอาเปลือกหอยกาบ
หอยกาบมันใหญ่ๆที่อยู่ในฝั่งมูลเฮานั่นแหละ
ต้องขูดไอ้ข้างในมัน ไอ้ที่ว่าขาวๆเนี่ยที่ให้ออกมาเป็นฟองขาวๆอย่างนี้นะครับ เพื่อจะทำการเป่ามาดูครับ
ถ้าเป็นเร็วก็เป่าหายเร็วเป็นนานก็เป่าหายนาน
ครับ อ๋อ
ถ้ามันเพิ่งเป็นเลยหายเร็ว
อ๋อ
อันนี้มันเป็นมานานแล้วเป็นปีมาแล้วตัวนี้
เป็น อันนี้เป็นมาหลายปีตั้งแต่เจ้าของเก่าเขา
แต่เจ้าของเก่าเขา
อ๋อ
เป็นมา หลายปีแล้ว
อันนี้ก็คือ
อันนี้มาเป่าเพิ่งเดือนสองเดือนน่ะมันเพิ่งจะหาย
ดีไหมครับก็เพิ่งก็หายอยู่
ดี มันมีหายอยู่
อ๋อแต่ว่าต้องใช้
มีโอกาสมีโอกาส
มีโอกาสหายแต่ต้องใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลานาน
อ๋อ
วันเป็นมานานแล้วมันขาวหมดเลย
ครับ
พอเฮ้ย
เราจะ มาดูวิธีเป่ายังไงนะครับ ใส่ยังใส่โหลด มาดูนะครับ นี่ ครับ จะกองใส่โหลดอย่างนี้
หอยนี่มันจะกัดเลือดขาวๆออก
อ๋อ ไอตัวนี้มันจะกัดขาวๆในตาที่ว่าตาเป็นขาวๆใช่ไหม ครับ
มันจะกัดออก
ครับ นี่นะครับ
มันจะเห็นตาดำ
ท่านผู้ชม เรามี
นี่มันหายไปซีกหนึ่งแล้วเนี่ยมันใกล้จะหายแล้วขนาดเป่าแค่เดือนเดียวนะ
มาดูความรู้อีกของคนเฒ่าคนแก่โบราณนะครับเวลาช้าง ตาฟาง
ตาบอด ตาบอดตาสี
ไม่ใช่ตา บอดดิตาฟาง
ตาฟาง
ตาที่ว่าขึ้นขาวแบบ
ตาที่ไม่แตกนะ
ตาโต้
ตา
แม่นบ่ ตาโต้อะไรเงี้ย
มันคนก็ตาต้อ
นี่ภาษาไทยเรียกว่า ช้างตาโต้ เนี่ยก็จะทำยังไง
เฮ้ยมาลอยแน่เฮ้ยเฮ้ย มาลอยทางแน่
มาดูครับมาดูวิธีการเป่าของ พ่อใหญ่ร้านนะครับเขา รักษาเองเลยนะครับ นี่มาลุ้นครับสีดอทองหล่อนะครับ
เขาไปท้ายละเขาไปท้ายขางมันจัง
นี่ครับมาดูนะครับ
มันเห็น เราอยู่ทางที่ผมบอกสนใจ
นี่มาดูครับตา
ตาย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 ใกล้ๆทางมาใกล้ๆ ยังมาเลย
ฮะ
ยังมาถ่ายไกลๆเลย
แม่นเหรอ
ไอ้สั่งก่อนกลัวไอ้สั่งใส่แดง
ฮะ
มันไม่สนใจดอก
เนี่ยดูตาเขานะครับออกขาวๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยว เขาเสียวนะครับเขา
โอ้พนักงาน
รู้สึกว่าเขาปวดมากเลยนะครับ
มารอไหม สาแท้ เร็ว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 
เนี่ย ดูดีๆนะครับ
บอ
เนี่ย
เอาหยามาสักกำหนึ่ง
เขายังหลับตาอยู่นะครับ
รู้เด้
เนี่ย
รู้ว่าสิเป่ามัน
ดูใกล้ๆนะ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ ยังลืมตาอยู่ฝั่งนี้ตาไม่เป็นไรนะครับ
มาทางไกลๆนี่ก็จับปอนเปิดมาได้นี่
เขาย่านดิ
อย่างนี้
ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยตาจะปกติ
สั่งตาโลกสวย
นะ ตาปกตินะครับ แต่ว่าฝั่งนี้นะครับ ดูนะครับขาว
มาวันนี้นะ รอเห็นที่ลูกผมจะไล่ไปครับ อย่าให้มันแนบเฮา
นี่ครับวิธีการเป่า วิธีการเป่าของพญายล้านนะครับ <laughs> นี่ครับ โชว์เลยนะครับ ก็ ยายก็จะล่อไว้นะครับ จะเอาอาหารล่อให้เขาอันนี้นะ นี่นะครับ นะครับคลิปนี้มีความรู้นะครับมีคำตอบด้วยนะครับ คลิปนี้ นี่ครับดูครับ นี่เขาจะทำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ เป็นเปลือกหอยนะครับเป็นยารักษาตา ของคนเฒ่าคนแก่นะครับดูครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป่าได้ไหมครับต้องใช้เวลานะครับให้เขาเปิดตานิ่ง อุ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย นี่ แกสู้มากเลยนะครับพ่อใหญ่ร้านของเรา เพื่อช้างนะครับอยากให้ช้าง ได้ ตาได้มองเห็นเหมือนคนอื่นเขานะครับแกสู้ทุกวิถีทางเลยนะครับ แล้วนะครับ แกรักษาอย่างนี้มาประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ แกรักษาแบบพื้นชาวบ้านพื้นโบราณนะครับไม่มียาสมัยใหม่นะครับมียาสมัยใหม่ก็ไม่มีตังค์ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อหรือว่ามันไม่ค่อยหาย เท่ายานี้นะครับ ดูครับ บ่มีอ้อยวะ <laughs> ขออ้อยมาสักลำหนึ่ง ลองรออาหารไว้นะครับ มาดูว่าจะเป่าโดน ตรงจุดตาได้ไหม แต่ตอนนี้ก็คือหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับตรงที่เป็นขาวๆแต่คนขาวทั้ง ไป ทั้งดวงเลยนะครับเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เป่าตัวนี้มาหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็ จะเริ่มมองเห็นนะทุกครั้งนี้จะแบบคือว่า ฝั่งนี้จะมองไม่เห็นเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่ายังกระพริบได้อยู่นะดูใกล้ๆนี่ เขาบอก เยี่ยมนะครับ <laughs> เข้าจนได้นะครับไปดูกัน นี่ครับ
น้ำตาไหลจาก น้ำตาไหลจากขาวเลย
นี่นะครับดูขาวๆนะครับนี่จะมีตา
ถ่ายไปไกลเลยไปไกลเลยเนี่ยเหมือน
นี่นะ
เออ ให้ไหลออกกัน ไหลออกแล้ว
นี่ครับตาจะเป็นขาวๆอย่างเงี้ย
ไหล
นี่ครับ
ไอตัวขาวๆมันไปกัดออก
เดี๋ยวเปลือกหอยขาวๆก็จะกัดออกนะครับ ดูนะครับ
ช้างใครเป็นติดต่อได้
สำหรับช้าง วิธีรักษาช้าง นี่แหละครับรักษาตาช้างก็
ยาโบราณยาโบราณ
วิธีนี้นะครับ ต้องเป่าคาถาด้วยไหมครับ
ใช้
ใส่คาถาด้วย
ว่าปลูกยา
อ๋อปลุกยา
ปลูกยาให้มันขัง
ต้อง มี ทำการเป่าคาถา
ปลูกมัน
ปลุกยานะครับ
ปลูกเปลือกบักหอยนั่นแหละ
อ๋อเป่าว่าเป่าในใจเลยเป่าแล้วก็ห้องกับเป่าไอ้นี่
เป่า ให้ยางมาหากระถ่องเป่าสามเทือ
แม่นวะ
เป่าปลูกยาให้มันเป็นยา
อ๋อ
ปลูกเปลือกหอยให้มันเป็นยานะ
อ๋อปลุกให้เป็นยา นี่นะครับของสีดอทองหล่อนะครับตอนนี้ เจ้าของดูแลอย่างดีมากเลยนะครับตั้งแต่เจ้าของได้ซื้อมา อยู่กับเจ้าของคนนี้เจ้าของคนนี้
ตกมันไปสองครั้งแล้ว
เลี้ยงดี มาอยู่กับเจ้าของคนนี้ ตกมัน2 ครั้งแล้ว นะครับ สีดอทองหล่อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องโดโดซิ่งวิถีคนเลี้ยงช้าง นะครับฝากติดตามสีดอทองหล่อด้วยนะครับผมสวัสดีครับ